ผลการดำเนินงานของหน่วยตรวจสอบภายในประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมการตรวจสอบการเงินบัญชีและพัสดุของสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 16 แห่ง และการตรวจสอบบัญชีค่าใช้จ่ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 รอบ 6 เดือน ผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก และได้รายงานให้สพฐ.ทราบแล้วตามกำหนดเวลา 2. กิจกรรมการตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีจากระบบ New GF ไทย และการให้คำปรึกษาแนะนำด้านการเงินการบัญชีของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ซึ่งหน่วยตรวจสอบภายในได้รายงานให้สพฐ.ทราบตามกำหนดเวลาเรียบร้อยแล้ว 3. กิจกรรมการตรวจสอบดำเนินงานงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบลงทุน รายจ่ายค่าครุภัณฑ์ที่มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่า 1 ล้านบาท ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนในสังกัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จำนวน 18 แห่ง รายงานให้สพฐ.ทราบตามกำหนดเวลาเรียบร้อยแล้ว 4. การรายงานผลการตรวจสอบการใช้จ่ายค่าสาธารณูปโภค ไตรมาสที่ 4 ปีงบประมาณ 2567 และไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 3 ปีงบประมาณ 2568 ซึ่งหน่วยตรวจสอบภายในได้รายงานผลตามกำหนดเวลาเรียบร้อยแล้ว 5. งานที่อยู่ระหว่างดำเนินการ กิจกรรมการตรวจสอบการเงินบัญชีและพัสดุของสถานศึกษาในสังกัดรอบ 12 เดือน จำนวน 16 แห่ง ดำเนินการภายในเดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ได้รายงานผลภายในวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2568 หน่วยตรวจสอบภายในขอขอบคุณค่ะ